ไม่รู้อ่ะลงโทษคือลงโทษอ่ะ
ครับผมสถานที่เที่ยวเหนือมาทุกวันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ Water Fun นะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆมากเลยครับแต่จริงผู้ใหญ่อย่างเราก็อยากไปเล่นนะ
ใช่แล้ว หน้าร้อนนี่ก็มากันได้
ช่วงปิดเทอมแบบนี้หน้าร้อนเนี่ยก็สามารถพาเด็กๆมาเล่นน้ำที่นี่กันได้
โอ้ทำไม ใช่ครับผม แข่งกันมาทั้งวันเสมอนะฮะเสมอแล้วโอ้โหแปลว่า
นะฮะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
จะอ้วกก็แล้วล้มก็แล้วอันนี้นะครับได้ผลสรุปแล้วว่าผู้แพ้เนี่ยต้องโดนลงโทษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะแบงค์
ใช่
เอางั้นนับเลยไหมนับไปหลังเลยไหม หนึ่ง สองสามไปเลยครับ คุณครับเป็นไงบ้างครับ ฮะ อ๋อเป็นโจ๊กเกอร์พูดไม่ได้ไง
ไม่
พูดไม่ได้โบโซ่ห้ามพูดพูดไม่ได้อะไรอย่างงี้
ต้องทำมือทำท่าหน่อยมาทำท่าหน่อย
แต่เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้ง3คนนะไปสร้างความสุขนะครับเพราะนี่เรามาสวนสนุก
ครับ
ก็ไปทำให้ทุกคนขำแล้วก็หัวเราะกัน จริงไหมยุ่น
จะมีคนขับไหม <laughs>
<laughs>
ฝันและความจริงเธอน่ารักเกินไป